หน้ากลืนคอแก้ได้แค่ 2 cc หมอมีคนไข้ที่เข้ามาปรึกษาหมอเยอะมากเลยนะคะ ที่หน้ากับคอเนี่ยดูเป็นชิ้นเดียวกัน เพราะว่าคนไข้เนี่ยมีความมีเหนียง และกรอบหน้าเนี่ยดูไม่ชัดค่ะ หมอจะเลือกใช้การแก้ปัญหาด้วยโปรแกรมฟิลเลอร์กรอบหน้าค่ะ หรือว่า Sexy Jawline สุดฮิตของแอนเจลีนั่นเองค่ะ แค่ข้างละ cc เท่านั้นก็สามารถทำให้ดูมีกรอบหน้าหน้ากับคอแยกกันชัดเจนและดูมีเสน่ห์ดูสวยขึ้นที่ Anjali นะคะ หมอรับประกันเลยค่ะว่าที่คลินิกหมอมีฟิลเลอร์หลายยี่ห้อมากๆ หมอต้องการที่จะตอบโจทย์ปัญหาทุกแบบนะคะ ของคนไข้ที่เข้ามาหาหมอ เพื่อให้ผลการรักษาดีที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมี Sexy Jawline แล้วไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองต้องทำอะไรดีนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาได้ฟรีกับหมอเจี๊ยบและหมอทุกคนนะคะ ที่ Anjali Clinic ได้ทุกสาขา ตอนนี้หมอมีโปรโมชั่นดีๆรองรับอยู่แน่นอนค่ะ